ถ้าเกิดเมาหนักๆนะก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับคุณผู้ชมโทรเรียกคนที่บ้านไหมหรือยังไงก็อาจจะเกิดตั้งใจว่าวันนี้จะเมา
อืม ค่ะ
ก็อาจจะใช้บริการรถสาธารณะดีที่สุดเพราะว่าเราหนึ่งคือเมาแล้วขับผิดกฎหมายแต่ถ้าเมาแล้วหลับก็อาจจะสร้างความเดือดร้อนเพราะว่าเอารถไปขวางถนนด้วยนะครับอย่างเหตุการณ์ที่มุกดาหารครับ
ใช่ค่ะ <chuckles> สุดยอดไม่ตื่นไม่ตื่น
ไม่ตื่นอ้าวแต่ผมเชื่อมั่นนะ
ค่ะ
ว่ารถยี่ห้อนี้เนี่ยช่วงล่างนิ่มเหมือนนั่งอยู่บนปุยเมฆ
เออใช่
เขย่าไปเหอะอาจจะไม่รู้สึก
นึกว่าไกวเปลอย่างเงี้ยเหรอ
คุณผู้ชมแต่ทีนี้เนี่ยมันทำให้เห็นว่าพี่หลับลึกจริงๆเพราะพี่เมาแล้วก็หลับไม่รู้เรื่องเลยนะครับทั้งเคาะทั้งเขย่า
ค่ะ
ยังไงซะก็ยังไม่ยอมตื่นเพราะต้องปลุกไงรถเนี่ยมาจอดขวางถนนชยางกูลใกล้กับแยกทางเข้าสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2ขาเข้ามุกดาหารแล้วคุณผู้ชมดูรถสิ
ค่ะ
รถใหญ่เห็นไหม
เออ
ผ่านไปผ่านมาแหมรถคันนี้ก็จอดชิดซ้ายหน่อยก็ไม่ได้มันหลับอยู่ตรงนี้นะครับชาวบ้านเขาแจ้งมาบอกเห็นเนี่ยมาจอดตั้งแต่5 โมงเย็นแล้วมันยังโอ้โหดึกแล้วอ่ะก็ยังไม่ขยับเอาจริงๆตอนนี้คนฆ่าตัวตายในรถเยอะ
ค่ะ อืมใช
เขาก็เลย่แจ้งชาวบ้านไปอันนั้น1 2กลัวว่าเดี๋ยวจะโดนรถใหญ่เนี่ยมาเสยท้ายนะครับสุดท้ายพอเจ้าหน้าที่ไปส่องไฟเมื่อกี้เห็นผู้ชายเป็นคนขับ
ใช่ค่ะแล้วก็แต่งกายคล้ายชุดทหารด้วยหลับสนิทต้องบอกแบบนี้หลับสนิทจริงๆนะคะเนี่ยพยายามเคาะเรียกเขย่ารถยังไงก็ไม่ตื่นผ่านไป2ชั่วโมงปรากฏขยับตัวตื่นมาเปิดประตูกดล็อกให้แล้วก็หลับต่อด้วยค่ะตำรวจก็เขย่าตัวปลุกบอกว่าลุกจากรถออกมาได้แล้วออกมาได้แล้ว
ครับ
หลับต่อนะคะ
โถ
สุดท้ายตำรวจกู้ภัยพยุงเลยหิ้วปีกกันไปเลยค่ะลงจากฝั่งที่นั่งคนขับพาไปนอนที่เบาะหลังเนี่ยยังหลับอยู่แบบนี้แล้วก็เคลื่อนรถไปจอดในที่ที่ปลอดภัยค่ะ